แนวอื่นเล่นแน่ใจนะน้องอิน แน่ใจนะว่าเล่นแต่ YouTube น่ะหืมตบมือไม่อย่างน้อสองเอเหมือนเหมือนกันเหมือนกันค่ะพี่อินว่าซั่นว่า <laughs> บ่เชื่อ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 อย่างน้อยๆก็เล่นอันนั้นนำละเล่นจี้มาลี่จี้จับเห็นไหม <laughs> เอาเอาใจใส่พี่ยูไง <laughs> นั่นนั่นนั่นพี่สุจะวกพาไปเล่นอะไรน่ะนะว่าซั่นว่าเอ้าก็เล่นจำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือปกแผ่นอาบน้ำท่าไหนตัวแม่นบ่ <laughs> แม่นบ่เบาแอ <laughs> อย่ามาหาตัวผู้เฒ่านะ ว่าเล่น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 แต่ YouTube นี่บ่เชื่อเด็ดขาดหืมแคปไว้ก่อนค่ะว่าซั่นว่าแคปไว้แคปไว้แคปไว้อุ๊ยน้องนุชมาทันนะ love สิบห้าเอาน้องนุชยังไม่เคยเข้าบ้านนี่ติบ่เคยเอาลูกกุญแจออกนะไม่เคยเอาลูกกุญแจออกขอบคุณขอบคุณทั้งสิบสามล้านดวงใจกับอีกสิบสี่ love นะคะโอ้ยสิบห้า love แล้วสิบห้า love ขอบคุณมากๆเลยเอาลูกกุญแจให้ให้น้องนุชแล้วหมดจานหมดอีหลีน้ำก็เกือบเบิดสดบ่ไหวแล้วมันอันมันเผ็ดนำแหมแล้วก็อันเอาแม่นหยังคืออันคือหน้าดำหน้าแดงมากสั่นลูกแค่ YouTube อันปางตายว่าซั่นว่าโอ้ยยังว่ามื้อนี้ไปบ้านอันป้าแมวแม่นบ่โพดดอกไปจ่มอยู่บ้านป้าแมวอยู่ป้าแมวหนูเหนื่อยจังเลยซั่นดอกหนูเหนื่อยจังเลยซั่นดอกแต่ปานนั้นก็ไปหาหมู่บ่ครบบ่ถ้วนโอ้ยยังว่าเมื่อยเมื่อยคันแม่นบ่ปังนี่ก็สิเมื่อยอยู่จั่งซี้แหล้วอะน้องหนูผิงก็ให้ดอกกุหลาบมาสามดอกเนาะค่ะปาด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 คือสิแซ่บเบิดจานเบิดจานแล้วว่าซั่นว่าอืมแซ่บอีหลีบ่อันนุชพี่เว้าซื่อๆนะชั่วอันพี่ยังบ่ทันได้เคยว่าพี่กินอิหยังบ่แซ่บแหมโอ้โทษโทษโทษกินอิหยังก็แซ่บเบิดเดี๋ยวเอาบักส้มมาล้างปากจักหน่อยก่อนเด้อ กินอิหยังก็แซ่บเบิดยังว่าอั่นคันแม่นบ่ระวังเจ้าของนี่ย้านไข่อึงลึงอึงลึงอึงลึงขึ้นปานอิหยังอยู่น้องออยพี่น่ะ มีมีช่วงวังวังวังหนึ่งหั้นที่น้องอินเห็นบ่มันน่ะไอ้พี่ขึ้นร้องเพลงดึกปานใดก็จักอิหยังกินอยู่ตลอดเวลาแหมน้องอิน กินอยู่ตลอดเวลาจน จนมันบ่ไหวแหมมันไข้ขึ้นไข้ขึ้นไข้ขึ้นแหมน้องอิน แบบนั่งกะฮะนั่งก็บ่ลงแล้วบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้นมก็นมก็บ่ห้อยเดะเพราะมันบ่ห้อยญ้อนหยังติน้องอิน เพราะว่าท้องมันท้องมันยืดออกมาแล้วมันมาค้ำมันมาค้ำนมไว้ <laughs> แม่น้องอิน นมก็บ่ห้อยแหม <laughs> นมก็บ่ได้ยานเลยน้อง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 อิน <laughs> นมก็ตั้งทะลออยู่เพราะว่าท้องท้องมันไข่ออกมาแล้วมันตั้ง <laughs> มันนมมันไปคาท้องแม่น้องอิน <laughs> ปกติคันนั่งนี่นะน้องอินนะคันบ่มีท้องนะโว้ยมันไปปกกันนั่นเลยน้องอิน อยู่ข้างล่างนั่นแม่น้องอิน ไปปกตัวนั้นเลยเด้ <laughs> บัดทีนี้บัดพอเจ้าของเริ่มอ้วนขึ้นเริ่มอ้วนขึ้นเนาะห้วยสะดอกตาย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 ซื่อๆแนมก็บ่เห็นอันนั้นเจ้าของน้องอินก้มลงไปเฮ้อมันอยู่ไสล่ะที่หนึ่งของกูอยู่ไสล่ะหาบ่เห็นสะดอกนมนมก็มาตั้งเทะเลอ <laughs> อยู่น้องอิน <laughs> ปกติมันสิย่านไปปกอันนั้นแหม <laughs> ปกอันนั้นอีกว่าซั่นว่าเอาอีหลีน้องอิน <laughs> ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี.